สวัสดีครับ วันนี้ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับ Google Opinion Rewards นะครับ นะในส่วนของแอปนี้เนี่ยมียอดดาวน์โหลดมากกว่า 50 ล้านครั้งนะครับ แต่เปิดมาตั้งแต่ปี 63 นะ ปีนี้เนี่ยก็เข้าปีที่ 4 นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นทำแบบสอบถามสั้นๆนะครับ แต่ว่า เราต้องเข้ามาเช็คนะครับ เหมือนไม่เข้ามาเช็คคือมันไม่มีแบบสอบถามเข้ามาเลย ผมเพิ่งเข้าเช็คเมื่อวานนะครับแล้ววันนี้ก็มีขึ้นมานะครับ ในส่วนของแชร์ให้เพื่อนเนี่ยก็สามารถแชร์ได้นะ แต่ว่าจะไม่ได้คะแนนเพิ่มเติมนะครับ ก็ยังประมาณนี้แค่แชร์เฉยๆ ประวัตินะครับอันนี้เนี่ยผมทำล่าสุด25 นะครับ 25 มกราคมนะได้มา 11 บาทนะครับ ก็จะประมาณนี้ เดือนมกราได้มา 2 ครั้ง คือเราต้องเข้ามาเช็คนะครับ เพื่อให้มัน มีแบบสอบถามเข้ามานะครับ อาทิตย์หนึ่งเข้าเช็คสัก 3 ครั้งนะครับ เพื่อให้มันเด้งขึ้นมา คือเราไม่เข้าเช็คเนี่ยมันก็ไม่เด้งมาเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ อะไรนี่ App Store Smartphone โอเค ก็จะประมาณนี้ ก็จะตอบสั้นๆนะครับ 3 แบบสอบถาม ก็ค่อนข้างง่ายเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เนี่ยระยะเวลาเนี่ย1 ปีนะครับ เวลาเราใช้หมดนะครับเนี่ยอันนี้ได้มาขั้นต่ำก็คือ3 บาท 8 สตางค์นะครับ เดี๋ยวรีสักพักเนี่ยมันก็ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เนี่ยของผมมันจะหมดวันที่ 6 มกราคมนะครับ ปี6 เอ้ยปี 68 นะ ก็จะประมาณนี้ คือผมทำล่าสุดนะครับ คือยังไม่ได้ใช้เลย ตั้งแต่วันที่ 7 นะครับที่ทำแต่ว่ามันระยะเวลาก็คือ 365 วันนะครับ มันจะหักไปวันหนึ่งนะ ก็จะประมาณนี้ ก็ได้มานะครับ ถ้าเราใช้ไปเรื่อยเนี่ยมันก็จะนับตัววันถัดไปเรื่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้ สามารถเติม เงินเติมเกม หรือว่าถ้าใช้ซื้อของพวกที่เป็นของ Google นี่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะประมาณนี้ แต่ว่าแลกเข้า True Money Wallet อะไรต่างๆไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นของ Google อย่างเดียวนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เช่น ชำระจะเป็น Google Pay ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนนี้ต้องขอตัวลาไปครับ สวัสดีครับ